สิออกหน้านำเขาบ่ได้ออกซ้ำเอา
เทิงบ่ได้
หึออกหน้าพุ่นแหละ
อ้าว ใส่ว่าอีพ่อให้มาสามโมงหั้นวะ
หือ
พาไปสอนหั้นวะ
แม่ร้านสิไปสอนร้านว่าสิไปสอนบ่มีแนวกินแลง
อือ
ซื้อหลายก็บ่มีเงินซื้อ
เอ้า ซื้อหลายผัดสิแนวใดกะด้อแท้น้อ
ซื้อตลอดตลอด แม่นไผสิเอาเงินมาแต่ไสเนาะซื้อเช้าก็ซื้อแลงก็ซื้อเพลก็ซื้อจะเอาเงินมาแต่ไสพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ว่าสิไปสอนจักเขาสิเข้ามาอยู่บ่ไกลอยู่เดะอ้าวประมาณสองสามหลักพู้นแหละย่างไปนี่ยาวพู้นแหละ
ไกลอยู่นานะ อืม
พี่มานั่งพี่อายเจ้า
บ่มี อั่น
<coughs> โอ้ย
บ่มีผู้ใหญ่ใจดีซัปพอร์ตเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สาวเอื้อย
สบายดีพี่น้อง
แม่นจ้า
สบายดีอยู่บ่พี่น้องถามว่า
สบายดีอยู่พี่น้องเอ้ย
ห่าน
สังเกตหน้านะ
พี่น้อง สังเกตดูแต่ละคน
กินหลาย
แม่น้องเทน
อลี
อืม มีแต่ผู้อ้วน แม่น้องเทนก็ย่างจน คอจนหด
กินและนอนพี่น้องเอ้ย
อลี
อ้วนอยู่พี่น้อง
เอ๊ะ
บ่ได้เฮ็ดอิสัง
ห่างกายนี่อ้วนพี่น้องจ๋าแต่
อัน
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเบิดซุผู้ซุคนที่ถามหาแล้วก็เป็น
กระเป๋านี่แตก
ขอบคุณทุก
ห่วง
ขอบคุณ
คนเด้
แม่น้องมิน
หลายๆเด้
อที่
นี่
อ
เป็นห่วงแม่มันนี่เนาะแม่มันนี่กับคือเฮ็ดพี่น้อง
คือเห็นพี่น้อง <laughs> ซุเจ้าคิดว่ามันเป็นหยัง
อันมื้อเช้านะไปซื้อกับข้าวสั่งน้ำหนักบอกว่าห้าสิบแปดว้า
ปกติเดะ
ปกตินะมันอันช่วงที่ว่ายุ่งๆอยู่ช่วงนั้นเนาะ
บ่ เราขึ้นมามื้อใดตอนนั้นน่ะ
ห้าสิบปลายห้าสิบห้า
อีเอื้อย
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนเด้อพี่น้องที่เป็นห่วง
อ้าวขึ้นมามื้อใด ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณหลายๆเด้
แต่ว่า
อ
ในช่วงเวลานี้นะ คือเราต้องอันนี้นะ แบบ
อาทิตย์หนึ่ง
เราก็ต้องปฏิบัติหั้นนะพี่น้องแบบว่า
ปฏิบัติใน
เราสิมาเล่นโทรศัพท์มันบ่ได้เราสิบ่มีสติ
แม่น แม่นแม่นพี่น้อง
เนาะ อันนี้ต้องเข้าใจเนาะ เข้าใจเรา เออ เข้าใจพวกเรานำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายหลาย
คุณละลาย
ป้าลุง
ทุกคนที่เป็นห่วง
ลุงป้าน้าอาเบิดซุผู้ซุคน
แม่มินนี่เป็นโรคอะไรก็บ่สบายแหละพี่น้อง
โอ๊ยบอกบ่ถูกพี่น้องเอย
บอกบ่ถูก
ก็คือมันบ่ได้เป็นโรคในร่างกายมันน่ะเข้าใจอยู่
หากบ่แม่น หากที่ว่าอันหยังเกาะ
แบบ
ไทรอยด์น่ะบ่แม่น
อืม
ไทรอยด์มันสิเป็นอันนี้ว่ามันลอยยังลอยอยากกิน
กินข้าว
กินแต่กินพี่น้องเอ้ย
กินข้าวมื้อละห้าหกรอบพี่น้องบ่ค่ำ
กินบ่อั้นกินได้เบิด
กินได้เบิด
มากินจักหน่อยมากินพี่
กิน
กินไปกินมาสิจนเนาะบัดนี้
น้องเอ้ย
เออกินไปมันจนหัวมันคิดว่าแล้วพี่น้องก็ซื้อกินแต่ละมื้อเนาะ
กินบ่ได้หา
ซื้อกินแต่ละมื้อผัดเราพี้ใด๋พี่น้อง
กินบ่ได้หา
เราพี้ใดเป็นผู้ อั่น เป็นหลัก อืม ขึ้นมาทุกเทื่อก็เห็นบ่ตอนมาเทื่อนั้นจั่งมาจ่มอยู่เสียดายเงินไป อั่น แปลงรถนะตั้งสี่พัน คันแม่น เออ ตั้งสี่พันหก คันแม่นสี่พันหก เอามาไว้ซื้อกินก็ได้กินหลายมื้อเติบ
อืม
ขอบคุณหลายหลายลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน
หลายเด้อทุกเบิดสุผู้สุคนที่เป็นห่วงแม่น้องมิ้นเนาะ
มาหัก มาหักษาก็ไอ้หักษาในอ่า
ขอบคุณหลายหลาย ธรรมพี่น้องธรรม
ในธรรมพี่น้องไอ้ศีลห้าเรานั่นแหละ
ถือศีลห้าพี่น้องเอ๊ย
ถือศีลห้าพี่น้องภาวนาเอาเจ้าของให้มีแต่มรรคนะ
ก็คือที่เราอธิบายไปก่อนหน้านั้นแล้วแบบว่า
ถ้าคนอีสานน่ะเขาเจ้าสิรู้อยู่ศีลห้าคืออิหยัง
แม่น ถ้าคนอีสานน่ะเขาเจ้าสิรู้ แต่ว่าถ้า
ในธรรม
ถ้าเกิดว่าเป็นคนภาคอื่นน่ะเขาเจ้าสิบ่รู้
แม่น
เนาะว่าเป็นอิสังหั้นนะ
ไปหาหมอก็ต้องกินยาหมอ มาหาเพิ่นเราก็ต้องปฏิบัติในน่ะในในแบบเพิ่นเนาะ
อืม
เชื่อไผเชื่อมันพี่น้องอันนี้ก็
ตามความเชื่อพี่น้อง
บ่ว่ากันเนาะ เราเชื่อเราเชื่อทางนี้เราก็ดีทางนี้
เราเชื่อ เราเชื่อแล้วก็ศรัทธาเราน่ะ
แม่น
เราศรัทธา
เสื้อผ้า
เนาะ
คลิปก็เบิ่งอันช่องอันเจ้าของช่องไว้ก่อนแล้วเนาะดูหน่อย
อั่น เบิ่งอั่นน้องมินนี่ไปก่อนพี่น้อง
เบิ่งน้องมันนี่พี่น้อง แซดมาประเทน
อือ
แม่วาสนาน่ะมาเติมเงินข่อยเด้อ
<chuckles>
สั่งให้
ไปโรงเรียนมื้อนี้นะ
สร้างอย่างเดียวพี่น้อง
สั่งให้แม่นะอันฝากเงินไปให้แม่บ่ได้ทำงานสิเอาเงินมาใส่ฝากไว้ให้
อืม แม่บ่มีแต่กิน
อืม
บ่ได้มาทำงาน
เออเราบ่ได้มาเล่นมาหยังเนาะเราก็มาปฏิบัติแม่เรา
ฝากเงินมาให้ข่อยแหน่เด้อว่าซั่นหนูน้อยวะ
อืม อืม
ปฏิบัติให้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 เราดีให้เราดีว่าซั้นโลกที่เห็นนั่นน่ะที่เราเหลียวบ่เห็นนั่นล่ะคนอีสานเขาเจ้าสิเข้าใจอยู่
แม่น แต่คนภาคอื่นก็บ่เข้าใจก็
ก็ขอขอบคุณอ่าทุกเอ่อกำลังใจเด้อที่เป็นห่วงแม่มินนี่เนาะ
ก็ บ่ติเพิ่นแล้วแต่
ขอบคุณหลายๆเด้อ
แนะนำให้ไปหาหมออั่นหาหมอแหน่กินยานำ
มันเป็น
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นว่า
มันเป็น อั่น อิหยังเกาะ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
แม่น
แม่นความเชื่อส่วน
แม่นแม่น
แม่น้องมินแม่น้องมินเป็นโรคไอ้ไทรอยด์หรือเปล่า
บุคคล เนาะ
ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย บอกไว้ตรงนี้ทุกคน
อ่า โรคไทรอยด์แบบสงสัยลอยไปลอยมาแล้วมันอยากมันหิวอะแบบ
<chuckles> ลอยไปลอยมาแล้วมันอยาก
อธิบายบ่ถูก
พี่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงก็คอจะติดกันแล้ว
มันหิว อันนี้ต้องขอบใจหลานสาวพี่น้องที่อยู่เคียงข้างอา
ขอบใจหลานสาวหลายๆเด้อที่เป็นเป็นหมู่อาแหล้วเนาะเวลาไปอั่นคืออั่น
หลายจ้า แม่นไปหั้นมานี่ก็
คืออั่นอีแม่สอนมางวดก่อนก็ไปมนต์เช้าอาจารย์นั่นล่ะเพิ่นก็ไปกับแม่สอนเราก็ไปกับหลานในเรือน
อืม แต่ว่าอีแม่สอนเลาก็ติดภารกิจพี่น้องเอ๋ย ที่จริงเลาก็อยาก นั่นเห็นบ่เลาขัด บ่แม่นว่าเลาขัดเดะ ใจเลาน่ะอยากมา แต่ว่ามันแบบว่าเลามีเวียก
มีเวียก
มื้อนี้เพิ่นก็ได้มานำพี่น้อง ก็ขอบใจอีแม่สอนที่มานำ
แม่มินนี่ดีขึ้นหลายเพิ่นก็เมือหั้นเดะแบบว่า
<coughs>
ของเพิ่นก็เป็นในฐาในนามอั่นญาติพ่อดา
แม่น ตอนที่เพิ่นขึ้นมาน่ะคือแบบว่า
เพิ่นฮ้องอั่นเพิ่นฮ้องยามินนี่น่ะพี่นาง
คือ เออ <chuckles> แนวนั้นบ่ อีแม่สอนหั้นใด
พี่นางพี่นาง อืมแม่อั่นพ่อดาน่ะจะเป็นหลานชายเพิ่น
อั่น อันนี้ อั่น
อืมหลานน้าบ่าว
คือตอนที่แม่สอนขึ้นมาแรกแรกน่ะเนาะ อั่น พวกเราพัดยังบ่ทันรู้จักหยังหั้นนะ อีแม่สอนเลาพัดเป็นผู้ใหญ่
เพิ่นมาแนะนำ
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
เลาก็พาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ผู้หลักผู้ใหญ่
นำพา
นำพาลูกหลานบัดนี้ถือว่าเราน่ะลึงเคยกับเพิ่นแล้ว
อืม อันนี้บ่ได้ อั่น อันนี้บ่ได้ชมแต่
ได้
อั่น บ่ได้ อั่น เน้น อั่น อื้อ อิหยังก็อีแม่สอน อิหยังก็อีแม่สอน
บ่แม่น
โอ๊ยผู้ก่อนหน้านั้นก็ยังเก็บไว้ในใจคือเก่า
อืม
แม่น
บ่ได้ ลืบชาประมาทคุณดอก ยังเก็บไว้คือเก่า
อีพ่ออ่อนน่ะก็กรุณาเติมเน็ตแล้วจะโทรหาผู้ข้าน่ะ
<chuckles>
โทรมาแล้วน่ะรับแล้วเว้าบ่ได้เลยหาว่าซุมขาน้อยน้อยใจน่ะมันบ่แม่น
อืม <chuckles>
บ่เคยเว้าให้ไผเลยว่าไผสิมานำเราบ่มานำเราเพราะ
อืม
สิน้อยใจเรื่องหยังน่ะเฮ็ดหยังให้น้อยใจ
ว่าแล้ว น้อย สงสัยของเพิ่นเครียดข้อยบ่มานำเพิ่นนะเราน่ะบ่ได้คิด
อ้าวไปได้บ่ต้องเฮิงดอก ไป ลุกไป
อ่า
<coughs> พู้นแหละเข้าห้องพระพู้นพี่น้องเอ้ย แล้วก็ ก็ปฏิบัติศีลห้าหั้นแหละ ตอนนี้ก็ เราก็ตามความเชื่อหั้นแหละ
เบิ่งให้เต็มๆเลยพี่น้องว่ามันพร้อมบ่อ่าแม่มินนี่อะมันเป็นคนจิตอ่อนเนาะแบบว่าการสูญเสียของปีแรกก็เสียพ่อปีนี้ก็เสียแม่บัดนี้เสียแม่แล้วมันคิดมันคิดหลายหั้นนะบ่ว่าแต่น้องบ่ว่าแต่เราเราก็คิดอยู่แต่ว่า
เบิ่งให้เต็มเต็ม อืม บ่ได้ว่าแต่ไผ
อืมคิดคิดคิด
อืม
คิดไปที่มันก็ต่ำ
อืม คิดไปแล้วมันละต่ำแบบ
ต่ำแล้วบัดนี้แม่เราน่ะมันจิตน้องน่ะมันจิตอ่อนเนาะ
อืม
หัวใจมันเต้นตึบๆๆแล้วบัดนี้เราเมื่อยร่างกายเราเมื่อยอ่อนเพลีย
อืม
แนวนี้นะว่าคือว่าฟักฟื้นนำเนาะมันก็มีแนวมาแทรกซ้อนเนาะล่ะพยาธิคนเรามันก็เป็นจั่งซั้น
อืม บ่เว้าหลายเว้าส่ำนั้น
แม่น
เว้าหลายก็เดี๋ยวสิว่าอันนั้นอีก ให้เบิ่งให้เห็นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปก็สิเห็นซุมื้อหั้นแหละแวบแวบแวมแวม เพราะว่า
แม่นๆๆเพราะว่า
ก็บ่ได้ว่างว่าสิ
แม่
สิมาถ่ายแบบตลอดบ่ได้เดะเพราะว่าเรามา
ก็คือแบบ สิมานั่งเว้าแวะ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 บ่ได้พี่น้อง
คือถ้าเรามาปฏิบัติ ปฏิบัติเอาเจ้าของให้หายดี
<coughs> ก็คือเราต้องรักษาตัวเองตอนนี้นะ
อืม
เอาง่ายง่ายคือ
ต้องอยู่ในสภาพนั้นตลอด
แม่น เราต้องรักษาตัวเองแบบ
คือว่ามันมันมันจิตอ่อนคือเราเว้าหั้นแหละแม่มินนี่น่ะ
อืม
ถ้าคิดหลายมันก็
ขอบใจน้องเอื้อยหั้นแหละ
ขอบใจหลายจ้า
ตามที่เราว่าหั้นแหล้ว
ได้จ้า
ขอบใจทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ
อืม
ขอบคุณพ่อพี่น้องทุกๆคนที่เป็นกำลังใจนำเด้อจ้า
เด้อมาลุง แม่น
ขอบคุณหลาย
ฝากเบิ่งฝากชมช่องน้องเอื้อยนำช่องแม่น้องเทนพร้อม
แต่บ่รู้ว่า ปีใหม่จักสิมีอั่น
ๆจ้า
อิหยังได้กินนำหมู่หรือบ่ล่ะเนาะเรา
<laughs> ปีใหม่
เอ้า ถ้าบ่อันนั้นก็บ่ได้จัด ก็รอลงไปพู้นแหล้ว
อืม
อืม
ทางเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ตามเบิ่งไปเรื่อยๆ
อยู่ไปพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็
เพราะว่า
อยู่บ้านเราก็บ่มีเวียกบ่มีงาน
แม่
สงสัยสิลืมกับเขาบ่แล้วแหละแถวนี้ก็เขารู้จักเบิดล่ะ
ยามไร่ยามนายังไคแหน่ อือ
ไปทางใดฉันก็ถามไคแน่
โอ้
กระสอบข้าวที่เอามาหลายน่ะ ความหมายน่ะบ่แม่นว่าสิอยู่เหิงหรือบ่เหิงดอก ความหมายคืออยากเอามาให้เพิ่นอยู่เพิ่นกิน คือกินนำกัน
แม่
อืม แบบนี้นะ
กินนำกันเพิ่นก็บ่ได้เว้าว่ากินนั่นกินนี่แล้วแต่เราสิซื้อให้กิน
แม่น
แม่นเพิ่นบ่ได้ว่า
อีพ่อน่ะก็กินง่ายนะอีพ่อ
ก็คือเอามากินนำกันกับอีพ่ออีแม่อยู่ในเรือนนี่แหละ
ตำบักถั่ว บักกล้วย
กินมะกล้วยพอ
พี่น้องเอ๋ย บ่อนที่เรา
เมื่อคืนก็เอามากินกับบัดบักกล้วย
มารักษานี่แหละ
กล้วย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เจอเจอกันใหม่เด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องได้เห็นแหละเนาะ ก็เบิ่งเอาเอง <laughs> สภาพแต่ละคนน่ะเป็นแนวใด <chuckles>